สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พวกผม Re Yuuki TV ในช่วงรีมังงะ EP ที่ 28 นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวมังงะเรื่องใหม่นะครับผมนั่นก็คือเรื่อง New Normal นะครับผมโลกยุคใหม่ของฉันกับเธอนะฮะ LC โดยค่ายดังโงะนะครับผมค่ายต้นสังกัดญี่ปุ่นก็คือฟันกิวนะครับผมซึ่งเป็นค่ายเล็ก ที่ผมไม่รู้จักนะฮะแต่งโดยอากิโตะไอฮาระนะครับผม แนวเนื้อเรื่องนะครับจะออกแนวดราม่านะครับผมราคา90 บาทนะครับผม เหมาะสำหรับอ่านทุกวัยนะผมเรื่องนี้นะฮะ ปกด้านใน เปิดมาก็จะเจอปากของตัวละครนะผมด้านหลังก็จะเป็นร่างกายของตัวละครนะครับ เล่ม2ก็จะเป็นเช่นกันนะครับผม เปิดมาก็จะเจอกับ ปากของตัวละครเช่นกันนะครับผม แล้วก็ร่างกายของตัวละครนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ไอ้พวกภาพสเก็ตปกด้านในเนี่ยก็คือ เอามาจากภาพในมังงะเลยนะครับผม ประมาณนี้นะ นะครับผม แล้วเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะกล่าวถึงชีวิตประจำวันของเด็กยุคใหม่นะผมในรั้วโรงเรียนนะครับผม ที่เกิดมาหลังจากโรคระบาดนะผมทุกคนต่างใช้ชีวิต อยู่ร่วมกับโรคระบาดนะผมไวรัสตัวนั้นก็คือไวรัสชื่อว่าวีนะครับผม ทุกคนเนี่ยก็คือใส่แมส อยู่ร่วมกันนะผมแล้วก็เว้นระยะห่างเพื่อความปลอดภัยของอีกฝ่ายนะครับผม อะไรประมาณนี้นะผมแล้วก็ตรรกะความคิดก็จะเปลี่ยนนะผมก็คือปากเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญที่ ไม่สามารถให้ใครเห็นได้เด็ดขาดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ บางคนไม่เคร่งมากก็เปิดให้เห็นได้นะผม ก็คือเนื้อเรื่องเนี่ยก็ แบบว่าหลังจาก เลิกเรียนในห้องเรียนนะครับผมก็คือฮาตะเนี่ยได้ ไปกดน้ำที่ตู้นะครับผมแล้วก็ เครื่องเนี่ยมันชำรุดนะครับผมแล้วคราวนี้เนี่ยฮาตะเนี่ยก็เปลี่ยนใจไปกรอกน้ำประปาแทนนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไปเห็น เพื่อนร่วมห้องก็คือนัตสึกิเนี่ยกำลังกินน้ำอยู่นะครับผม ฮาตะได้เห็นปากของเธอเนี่ยก็เกิดอาการเขินนะครับผม อะไรประมาณนี้นะแล้วก็เธอเนี่ยก็เดินหนีไปนะครับผม แล้วก็ หลังจากเหตุการณ์นั้นนะครับผม นัตสึกิเนี่ยก็คือแบบว่านัด ให้ฮาตะเนี่ยมาเจอที่หน้าบอร์ดโรงเรียนนะครับผม เพื่อให้มาเปิดปากนะครับผมเพราะว่า ฮาตะเห็นคนเดียวมันไม่ยุติธรรมนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ก็คือแบบว่ากางร่มแล้วก็แอบเปิดให้ นัตสึกิดูนะครับผม นะฮะนี่ฮะประมาณนี้นะ เนี่ยเปิดให้นัตสึกิดูแล้วนะผมหลังจากนั้นเนี่ยความสัมพันธ์ ของพวกเขาเนี่ยก็แน่นแฟ้นขึ้นนะผมก็คือเป็นเพื่อนสนิทกันแล้วก็พัฒนาจนกลายแบบว่า คบเป็นแฟนอะไรประมาณนี้นะผม แล้วก็เรื่องนี้นะผมถ้า ใครที่ ไม่ปฏิบัติตามกฎ นะครับผม New Normal อะไรประมาณนี้นะก็จะถูก ทำโทษนะครับผม ให้ไปดู วิดีโอ การป้องกันการติดเชื้อโรคโควิดนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งมันอยู่หน้าไหนวะผมลืมแล้ว อยู่หน้าไหนวะ อยู่หน้าไหนอยู่หน้าไหนนี่ไงนะครับผมนี่วิดีโอป้องกันการติดเชื้อโควิดนะครับผมนี่ ถ้าใครไม่ไปตามกฎก็คือ จะโดน เข้าไปนั่งฟังการปฏิบัติ การติดเชื้อนะครับผม การป้องกันการติดเชื้อนั่นแหละนะครับผม อะไรประมาณนี้นะแล้วก็มันจะมีฉากที่ฮาตะกับนัตสึกิเนี่ยไปปิกนิกกันนะครับผม ก็คือ นัดไปกินแซนด์วิชนั่นแหละแต่ว่า ไอแซนด์วิชเนี่ยมันเป็นของนัตสึกินะครับผม ซึ่งพ่อแม่แย่งกินไปหมดแล้วนะผมก็เลยกินข้าวปั้นแทนนะผมซึ่งฮาตะเนี่ยก็เป็นคนทำนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ เรื่องนี้ที่ผมสนใจติดตามอ่านก็คือแบบว่ามันปิดแมส ปิดปากกันนะผมก็คือแบบว่า ลุ้นว่ามันจะเปิดให้ดูกันเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้นะเรื่องน่าสนใจนะครับผม แล้วก็มันจะมีฉากของการประท้วงนะครับผม เรื่องนี้ก็เป็นจุดสนใจที่ผม อยากติดตามอ่านเช่นกันนะครับผมแล้วก็ดีไซน์หน้ากากเนี่ยบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับผมไม่ธรรมดานะเรื่องนี้ นะฮะบอกเลยนะครับผม อ่านแล้วค้างนะครับผม ขนาดอ่าน2เล่มจบแม่งยังค้างเลยนะฮะเรื่องนี้นะครับผม โอเคครับ ผมจะให้คะแนนเรื่องนี้แล้วนะครับผมสำหรับลายเส้นนะครับผมให้10เต็ม10นะครับผมส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยก็ให้7เต็ม10นะครับผมอ่านเพลิน ไม่สนุกมากแต่ว่าอ่านเพลินนะครับผมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็การแปลเนี่ยให้10เต็ม10เลยนะครับผมอ่านรู้เรื่องนะครับผม ปัจจุบันดังโงะก็ออกมา2เล่มแล้วนะครับผม แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยก็ออกมา2เล่มเช่นกันนะครับ ซึ่งเล่ม3ก็ยังไม่ออกนะผมไปหาข้อมูลดูนะผม โอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Re Yuuki TV ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Re Yuuki TV ด้วยนะครับผม เพื่อผมโพสต์ภาพนอกเรื่องอะไรประมาณนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอปิดคลิปนะครับบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ